น้ำแรงมาก เดินมาได้ ไม่ถึงกิโล So much. Hello ทุกคน เราพร้อมไปเดินป่าแล้วค่ะ ไป ไปเดินข้างนอกกันนะทุกคนวันนี้ น้ำนะทุกคน ล้างรองเท้าก่อน รองเท้าเปื้อน ดูสิทุกคน น้ำแรงมากวันนี้ ย่างขึ้นไปทางนี้ล่ะ เดินเดินเดิน มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนำ อ้อ เฮ็ดอิหยังก็บ่รู้ บ่เก็บ นี่ บ่รู้ว่าตาดีหรือตาบ่ดี แนมไปเห็นเห็ดอิหยัง ดอกเห็ด โอ้ก็สิเอาแต่ดอกอันนี้ ดอกสีเหลืองๆนี่ ดอกที่มันแบบเออคือยังมันบ่ทันแก่แหม มันแก่มันก็อาจจะบ่แซ่บเนาะ นี่ฝนก็ตกใส่มันนี่ เห็นบ่ มันแก่ฝนตกใส่มันนำ ขามันก็เลยสิอ่อน ดอกสวยๆเลย สิเด็ดขาไปพร้อม บ่ได้ฟ้าวดอกมื้อนี้ ช้าๆเรื่อยๆ เห็นคนเพิ่นย่างสองสามคน มันเปียกน้ำแหน่เนาะฝนตกมื้อนี้ เห็นบ่ โอ้ก็จะเก็บเอาแต่แบบ นี่แหละ ได้ขามันก็ดีเด้นี่ แต่ว่าบางอันก็บ่ได้ ย่างมาคราวเดียวก็เมื่อยเด้เดียว นี่ทุกคน สวย บ่เอาตีนมัน เก็บเอาแต่ดอกสวยๆวันนี้ เพราะว่าเรา ไม่ได้ตั้งใจเข้ามานะ พอเป็นโงนเลย ไป มันดอกหน่อยนะ พอ ดอกมันเถาแล้วเนาะ โอ้ตัวนี้คือดอกใหญ่แท้ โอ้โหเบิ่งเด้อพี่น้อง ปาดคือปาดยาวแท้ มันเปื่อยแล้วเนาะ ว่า มันเปื่อยแล้ว เอาไว้ให้มันเป็นปุ่นเป็นปุ๋ย เห็นไหม เห็ดดำ เบิ่งหากมัน โอ้ย มันสอนเด้ ตัวอ่อนเขาก็เก็บนะ นี่ก็เอาทิ้ง สัตว์ป่ามันก็บ่กินหลายปานนั้นหรอกพี่น้อง ขาก็ยาวคักแท้